ยากตรงไหน
บัญชีห้าหมวด
ยากอะเราคุยไม่รู้เรื่องเลย
โอ้โห
งงเหมือนกันกับบัญชีอ่ะ
มัวแต่หลับอยู่ได้โอเล่
ไม่ไหว
ห้าหมวดอ่ะ จำไม่ได้สักที
เพื่อน
ไม่
เพื่อนครับ เราแต่งเพลงมาอยากให้เพื่อนได้ฟังกันนะ
เพลงอะไรอ่ะ
ชื่อนี่ไงพอดีเลยบัญชีมีห้าหมวด ฟังป่ะ ฟังด้วยเรามาแนะนำชื่อก่อนนะชื่อเบิร์ดครับ
ชื่อเบนซ์ครับ
ชื่อจ๋าค่ะ ชื่อแบนค่ะ
ร้อนโอเล่คอนแวนต์
ชื่อแป้งค่ะ มิวค่ะ
อยู่บางกอกครับ
เอาละครับเดี๋ยวจะเริ่มฟังกันเลยนะครับ
One two three
บัญชีนั้นมีห้าหมวด จะทำยังไงจำไม่ได้เลยสักที วันนี้เราก็เรียนบัญชี เรียนมาเกือบปีจำไม่ได้เลยสักอย่าง บัญชีมันก็มีแค่ห้าหมวด จะทำยังไงจำไม่ได้เลยสักคำปวดหัว จังเลย ปวดใจ จังเลย ปวดหัว ทุกที ถามเพื่อนดีกว่าวันนี้ ขอไปแล้วกัน ต่อไปนี้นะครับเป็นบัญชีห้าหมวดนะครับ สินทรัพย์เพิ่มขึ้นด้วยเดบิต ลดลงลดลงด้วยเครดิต หนี้สินเพิ่มขึ้นด้วยเครดิต ลดลงลดลงด้วยเดบิต ส่วนทุนเพิ่มขึ้นด้วยเครดิต ลดลงลดลงด้วยเดบิต ส่วนรายได้นั้นเพิ่มขึ้นด้วยเครดิต ลดลงลดลงด้วยเดบิต ส่วนค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นด้วยเดบิต ลดลงลดลงด้วยเครดิต ก็แค่นี้เอง ส่วนปัจจัยของบัญชี5หมวดนะครับ สินทรัพย์บวกหนี้สินเท่ากับทุนนะครับ ฝากไว้แค่นี้เลยนะครับขอบคุณมากครับ เย้